มาดูอีกหนึ่งเรื่องครับท่านผู้ชมฮะใครที่ชอบดูวอลเลย์บอล
เออ ไทยตอนนี้ก็เขยิบเข้าไปลึกๆเหมือนกันนะเออ
คือนอกจากเชียร์ทีมชาติแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าหลายท่านก็เป็นแฟนกีฬาชนิดนี้อยู่นะฮะเพราะว่าในบ้านเราเองก็มีวอลเลย์บอลลีกที่ก็สนุกสนานเช่นเดียวกันแต่ละแมตช์เนี่ยนะฮะ
อืม อืม อือฮึ ค่ะ
คนดูก็เข้าไปเมามันจริงๆนะฮะคือใกล้เปิดศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก
ใช่ อืม
ฤดูกาล 2022-2023 แล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็เปิดฉากกันนะฮะวันนี้ฮะ 18 พฤศจิกายนเปิดไปแล้วสิแข่งไปแล้ว
อืมเปิดไปแล้วเปิดเมื่อวาน
นะฮะเมื่อวานนี้
ค่ะ
เปิดประเดิมสนามไปนะฮะ 18 พฤศจิกายน แล้วแข่งกันยาวๆไปสิ้นสุดในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะครับซึ่งก็จะจบเร็วขึ้นเพื่อให้ทีมชาติเนี่ยเขาได้มีเวลาเก็บตัวนักกีฬากันนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันเนี่ยนะฮะก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง T-Sport 7 นะฮะเป็นจำนวน
อืม
35 แมตช์ด้วยกันนะครับ
โอ้โฮดีเลย
แล้วทีนี้เนี่ยนะฮะในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี
ค่ะ
66 นี้เนี่ยใช้สนามแข่งขันทั้งสิ้น 4 สนามนะครับคือ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิ
อุ๊ยใกล้บ้านเลยอะ
MCC Hall เดอะมอลล์โคราช
อืม
นะฮะ สนามกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐมนะฮะแล้วก็ล่าสุดครับผู้ใหญ่ใจดีอย่างทิพยประกันภัยเขาก็ไปเป็นสปอนเซอร์
อืม
ไปสนับสนุนทีมสโมสรสุพรีมนะฮะประเดิมสู้ศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2022-2023 นะครับ ก็คือเปลี่ยนชื่อทีมใหม่เลยล่ะสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค
ค่ะ อืม
โดยบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะฮะเปิดตัวสนับสนุนทีมวอลเลย์บอลหญิง ภายใต้ชื่ออย่างที่บอกนะฮะสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคประเดิมนะฮะปี 2565 เนี่ยสู้ศึกแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก นำทัพโดยหน่องปลื้มจิตถินขาวนะฮะกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์ปูมลิกากันทองและนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติอีกหลายคนเลยนะครับพร้อมลงสนามคว้าแชมป์โดยดร.สมพรสืบถวิลกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.ทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งและกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ทิพยประกันภัยเนี่ย ก็บอกว่าทางทิพยประกันภัยนะครับเล็งเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการเล่นกีฬาไม่ว่าจะเป็นมีน้ำใจนักกีฬาสามัคคีแข็งแรงนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่งผลต่อจิตใจความคิดพัฒนาการด้านต่างๆทางทิพยประกันภัยเนี่ยเขาก็เลยส่งเสริมสนับสนุนทางด้านกีฬาหลายประเภทแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลฟุตซอลมวยสากลกอล์ฟนี่ก็สนับสนุนมาโดยตลอดล่าสุดเนี่ยฮะวอลเลย์บอลด้วยนะครับซึ่งทิพยประกันภัยก็เห็นว่าปัจจุบันกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาเนาะที่คนไทยก็สนใจเยอะ
ค่ะ ชื่นชอบใช
fever นะฮะดังนั้นการสนับสนุนครั้งนี้คาดว่าจะเป็นประโยชน์ในด้านต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วนะฮะแล้วก็ยังเป็นการพัฒนานักกีฬารุ่นใหม่ๆที่กำลังขึ้นมา
่
ให้มีโอกาสพัฒนาฝีมือเพื่อก้าวเข้าสู่ทีมชาติ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยต่อไปนะครับ ทางด้านนายพานุวัฒน์ขันธโมลีกุล ประธานสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคเนี่ยก็บอกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะทิพยประกันภัย นะฮะที่เล็งเห็นความสำคัญประโยชน์ของกีฬา แล้วก็สนับสนุนทีมมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งทีมของเราเนี่ยก็ได้มีการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพรวมถึงสนับสนุนนักกีฬารุ่นใหม่ๆ ให้ก้าวขึ้นมาสู่ระดับมืออาชีพ และยิ่งในปีนี้เนี่ยมีองค์กรระดับใหญ่ที่เล็งเห็นความสำคัญในด้านการแข่งขันด้วยนะฮะมาสนับสนุนเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าฤดูกาลนี้จะประสบความสำเร็จ กลับมาทวงแชมป์วอลเลย์บอลไทยลีกกลับมาให้ได้นะฮะฟังเสียงกันนิดหนึ่งครับ
กัดมหาชนนะครับได้ตกลงเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของทีมวอลเลย์บอลสุพรีมทิพย ชลบุรีอีเทคนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นทีมวอลเลย์บอลชั้นนำของประเทศไทยนะครับแล้วก็ทีมนี้นะครับจะเข้าสู้ศึกในทีมวอลเลย์บอลของประเทศไทยนะครับแล้วก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะเป็นทีมแนวหน้าของประเทศไทย อย่างที่เคยมีคำกล่าวกันว่ากีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับทิพยประกันภัยก็มีความเชื่ออยู่เสมอว่าถ้าเยาวชนไทยนะครับให้ความสนใจด้านกีฬานะครับก็จะมีการพัฒนาตนเองนะครับฝึกฝนตนเองการทำงานเป็นทีมในที่สุดแล้วนะครับก็สามารถจะกลายเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติได้นะครับการที่ทิพยะเข้ามาสนับสนุนในครั้งนี้นะครับก็ถือได้ว่าเราได้รับเกียรติจากสุพรีม วอลเลย์คลับเป็นอย่างมากนะครับซึ่งว่า ได้มีการสร้างทีมวอลเลย์ของประเทศไทยมาเป็นระยะเวลายาวนานและก็ประสบความสำเร็จสร้างนักวอลเลย์เสริมให้กับทีมชาติไทยมาโดยตลอดนะครับทิพยประกันภัยก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้มาสนับสนุนกีฬาอันเป็นที่นิยมของประเทศไทยนะครับตั้งเป้าไม่สูงนะครับก็ตั้งเป้าว่าเราจะเป็นแชมป์ นะครับแล้วก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากที่ได้มีโอกาสเห็นน้องๆนักกีฬานะครับโดยเฉพาะเรามีทีมที่เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติอยู่ในทีมหลายท่านนะครับเรามีโค้ชที่เป็นโค้ชทีมชาติมาช่วยฝึกสอนให้กับน้องๆนักกีฬานะครับที่สำคัญที่สุดนะครับทีมวอลเลย์บอลนะครับที่เป็นทีมสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนี้นะครับเรามีนักกีฬาที่เป็นคนไทยล้วนเลยนะครับก็เป็นความมุ่งมั่นเป็นความตั้งใจของโค้ชแล้วก็เป็นของผู้จัดการทีมประธานสโมสรนะครับที่จะพัฒนานักกีฬาไทยนะครับเพื่อจะเสริมให้กับทีมชาติไทยครับการที่เรามีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนิน ESG นะครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นในเรื่องของการดำเนินธุรกิจอย่างมีคุณภาพมีธรรมาภิบาลนะครับการที่ได้มีส่วนหนึ่งในการที่สนับสนุนทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้นนะครับก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในอนาคตได้เป็นอย่างดีครับ
ก็วันนี้งานแถลงข่าวนะคะ เปิดตัวทางทีมสุพรีมเองนะคะ แล้วก็ร่วมมือกับทางทิพยประกันภัยวันนี้ก็รู้สึกอย่างเราเองเป็นนักกีฬาเราก็รู้สึกมีกำลังใจนะคะ ที่ ปีนี้มีสปอนเซอร์ที่ดีที่พร้อมจะ support พวกเราเข้ามาสนับสนุนด้วยปีนี้เราเป็นเรื่องน่ายินดีมากที่ทางทิพยประกันภัยเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์หลักของเราปีนี้ ก็ทำให้ พวกเราเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็มีความเขาเรียกอะไรมี passion ในการเล่นเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าอย่างน้อยๆสปอนเซอร์เขาก็คอย push เราตลอดเขาก็คอยผลักดันเราตลอดอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณทางทิพยประกันภัยมาก ๆ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการกีฬา จริง ๆ เราคุยกันทุกปีนะคะว่าเป้าหมายเราก็คือแชมป์เราก็อยากได้แชมป์ทุกปีแต่ว่าเราพลาดมา 2 ปีแล้ว ปีนี้เราคุยกันว่าเออไม่ได้แล้วเราต้องเอาให้ได้แล้วปีนี้ก็คุยกันว่าจะพยายามทำให้เต็มที่ตั้งแต่แมตช์แรกเลย
พูดถึงตัวผู้เล่นในทีมที่ปีนี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมากน้อยแค่ไหน
ปีนี้ทางสโมสรเองทางผู้บริหารเองก็คุยกันว่าจะพยายามผลักดันเยาวชนรุ่นใหม่ๆขึ้นมา ให้น้องๆได้มีประสบการณ์ในเวทีระดับแนวหน้าของประเทศอะไรเงี้ยเพื่อต่อยอดเป็นอนาคตของทีมชาติแล้วก็ตัวน้องๆเองต่อไป แล้วก็เป็นบุคลากรที่สำคัญของทีมเรา เพราะว่ารุ่นพี่ๆเอง ก็อายุเยอะกันมากแล้ว คือมันเป็น2 gen อะคือ gen สูงไปเลยกับ gen ต่ำไปเลย มันจะไม่ค่อยมีตรงกลาง เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ต้องปรับอะไรกันเยอะมากหน่อย ก็ใช้ความพยายามตรงนี้แล้วก็พยายามใช้ จุดเด่นตรงนี้มาสู้กับทีมอื่น คือเรามีน้องๆเยาวชนขึ้นมาหลายคนค่ะปีนี้
Retire จากทีมชาติแล้วแต่ระดับสโมสรยังคงเล่นอยู่
ใช่ค่ะ
นะฮะ